กนกวรรณ กนกวนาวงศ์ค่ะ และนี่คือสมองใสใจสบายพอดแคสต์ ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจ โดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ต้อนรับเข้าสู่สมองใสใจสบายพอดแคสต์ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ใน อี พี นี้นะคะ ดิฉันมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ ที่จะมาทำให้เรารู้จักนะคะ สิ่งที่เรียกว่าฮอร์โมนในร่างกายของเรามากขึ้นนะคะ เราเคยมีซีรีส์นะคะ ที่โด่งดังมากๆเลย เรื่องหนึ่งก็คือฮอร์โมนวัยวาวุ่นนะคะ ในแค่ชื่อซีรีส์เนี่ยก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าฮอร์โมนเนี่ยมันมีผลนะคะ ถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยชีวิตก็จะว้าวุ่นมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นวัยอื่นเนี่ยฮอร์โมนจะมีผลกับเรื่องของการใช้ชีวิตอารมณ์ความรู้สึกอย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาหาความรู้จากศาสตราจารย์แพทย์หญิงชุติมารุ่มเรืองวงศ์อาจารย์จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคะ ตะกี้เกริ่นไปแล้วเนาะ พอพูดถึงฮอร์โมนเนี่ย โอ้โห หลายคนก็คุ้นคุ้นกับชื่อนี้มากเลยนะคะ ฮอร์โมน แต่ไม่รู้ว่าเขาคืออะไร แล้วทำไมเขาถึงมีอิทธิพลกับอารมณ์ความรู้สึกของเราขนาดนี้ ผู้หญิงผู้ชาย ฮอร์โมนจะมีอิทธิพลกับการใช้ชีวิตแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ต้องให้อาจารย์อธิบายก่อนเลย ฮอร์โมนคืออะไรคะ
จริงๆเอ่อฮอร์โมนเนี่ยมันมี เยอะแยะเลยนะคะหลายตัวมากเลยเราก็ถ้าเรามาตรงโฟกัสตรงฮอร์โมนเพศนะคะฮอร์โมนเพศเองก็มีอีกหลายตัวเช่นเดียวกันแต่ว่า
ค่ะ
อ่าตัวที่หลักๆที่ถูกพูดถึงกันบ่อยๆก็จะมีฮอร์โมนเพศชายกับฮอร์โมนเพศหญิงเนาะ ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยที่เขาพูดถึงกันบ่อยก็จะเป็นเทสโทสเตอโรนค่ะก็สร้างจากเอ่ออัณฑะของเพศชาย
ค่ะ
แล้วก็ฮอร์โมนเพศหญิงที่พูดถึงกันบ่อยก็จะมีอยู่สองตัวก็คือเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนที่สร้างจากรังไข่ของผู้หญิงนะคะ คราวนี้หน้าที่หลักหลักๆเลยเนี่ยของฮอร์โมนจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คงคือพระเจ้าก็คงจะสร้างไว้ในแง่ของการสืบพันธุ์แล้วก็ดำรงเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นหลักอะค่ะแต่ยังไงก็ดีเนี่ยฮอร์โมนเพศเองมันก็มี
ค่ะ ค่ะ
มีผลแล้วก็ส่งผลต่อสมองทำให้ทั้งมนุษย์เพศชายแล้วก็มนุษย์เพศหญิงเนี่ยมีพฤติกรรมบางอย่างที่แตกต่างกัน ซึ่งก็สุดท้ายเนี่ยมันก็นำไปสู่การปรับตัวต่อการมีชีวิตรอดในสังคมแล้วก็ส่งผลต่อการดำรงเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าสังเกตว่าฮอร์โมนเนี่ย เอ่อ นอกจากเรื่องของการดำรงเผ่าพันธุ์เนาะ มันก็มีผลกับเรื่องอารมณ์มากๆเลยอะค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะอ่าฮอร์โมนจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลต่อสมองเนาะคราวนี้จากการศึกษาเนี่ยเขาพบว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทั้งมนุษย์เพศชายแล้วก็เพศหญิงเนี่ยมันมีความแตกต่าง
ค่ะ
ของสมองมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นตัวอ่อนในครรภ์แม่แล้วนะคะ โดยเมื่อตัวอ่อนอายุได้ราวประมาณสัก
ค่ะ
แปด สัปดาห์ ตอนนั้นยังอยู่ในท้องแม่อยู่เลยนะคะ
ค่ะ
ตัวอ่อนที่เป็นเพศชายเนี่ยก็มีลูกอัณฑะละนะคะ ลูกอัณฑะก็จะสร้างฮอร์โมนเพศชายคือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนขึ้นมา
อ๋อค่ะ
และฮอร์โมนอันเนี้ยมันก็จะเข้าไปยุ่งกับเซลล์สมองของตัวอ่อน
ค่ะ
โดยเข้าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์สมอง
โอ้ ค่ะ
ส่วนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการสื่อสาร ภาษา แล้วก็การควบคุมอารมณ์นะคะ ในทางกลับกันเนี่ย
ค่ะ
ไอฮอร์โมนเพศชายที่มาจากอัณฑะอันเนี้ยมันก็ไปกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์สมอง ส่วนที่เกี่ยวข้องกับแรงขับดันทางด้านเพศ
ค่ะ
แล้วก็ความก้าวร้าว คราวนี้ในตัวอ่อนเพศหญิงเนี่ยมันไม่มีลูกอัณฑะนะคะ
อืม
มันก็ไม่มีฮอร์โมนตัวนี้
ค่ะ
มันก็เลยไม่เกิดผลดังกล่าวนะคะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้สมองที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการสื่อสาร ภาษา แล้วก็การควบคุมอารมณ์เนี่ย ก็ยังคงพัฒนาต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆ ก็ไม่ถูกยับยั้งนะคะ ก็นำไปสู่ความสามารถทางด้านภาษา การสื่อสาร และก็การควบคุมอารมณ์ที่เหนือกว่าในเด็กผู้หญิง นี่สังเกตไหมคะว่าเด็กผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าถ้าใครเคยเลี้ยงเด็กเล็กๆเนี่ยจะพบว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยเผลอๆพูดเร็วกว่าเด็กผู้ชาย ยังไม่ขวบนึงก็พูดได้ละนะคะ
แล้วพูดจ้อไม่หยุดด้วย
แล้วเวลา
เด็กผู้หญิงอะพูด
ใช
ต่ลอดเลย <chuckles> ใช่ อันเนี้ยเป็นจุดเด่นความต่างของเด็กผู้หญิง
ใช่ค่ะ
เด็กผู้ชายเนาะ คือเด็กผู้หญิงเนี่ยจะช่างพูด เอ่อภาษา
ใช่ค่ะ
บโบราณเขาเรียกว่าอะไร ฉอเลาะ ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ช่างอ้อนฉอล้อใช้
เออ
รู้จักใช้ภาษาอะไรที่
ใช
ที่ซับซ้อนก่ว่าเด็กผู้ชาย แล้วเวลาเล่นกันเนี่ย
ถูกถูกค่ะ ค่ะ
เด็กผู้หญิงเนี่ยจะเล่นในลักษณะที่เป็นการประนีประนอม เอ่อที่ได้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ
อืม
เช่นเล่นขายของพ่อแม่ลูก
ค่ะ
มากกว่าที่จะเล่นในลักษณะที่เป็นการแข่งขันที่ต้องมีคนแพ้มีคนชนะ
ใช้กำลัง อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
เหมือนเด็กผู้ชายอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กผู้หญิงเนี่ยจะมีความสามารถในการอ่านอารมณ์จิตใจของ
ค่ะ
ของคนอื่น โดยเฉพาะอ่านอารมณ์จิตใจของพ่อแม่เนี่ยได้ง่ายมากกว่าเด็กผู้ชาย
ค่ะ
ทำให้พอดูพฤติกรรมภายนอกเด็กผู้หญิงจะดูเหมือนเชื่อฟังกว่า เพราะว่าบางทีแค่สี
ค่ะ
สีหน้าท่าทางของผู้เลี้ยงดูเปลี่ยน หรือน้ำเสียงเปลี่ยนเนี่ย เด็กผู้หญิงก็ดีเทคได้ละ แล้วก็
ค่ะ
ทำตัวเข้า เข้ารูปเข้ารอยได้ทันทีนะคะในขณะที่เด็กผู้ชายอาจจะไม่สนใจค่ะ
อุ๊ย อาจารย์คะ ค่ะ อาจารย์เล่าตรงเนี้ย นึกถึงเรื่องตัวเองเลยอะค่ะ ขออนุญาตเล่านิดหนึ่งได้ไหมคะ
<chuckles> ค่ะ
คือ คือ แต่ เอ่อ ตอน ต แต่ก่อนเนี่ยหลานสาวตอนที่เขาเด็ก ๆ อะค่ะ ประมาณสักประถม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประถม ประถม ประมาณประถมกลาง ๆ เกือบ ๆ ปลายแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เวลาแบบช่วงปิดเทอม เงี้ย คิดถึงหลานเนาะ ปิดเทอมก็จะเอาหลานมาอยู่ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยหลานสาวก็เข้ามาถามว่า "หนูทำอะไรผิดหรือเปล่าคะ?"
อา น่ารักจังเลย
เราก็ตกใจ เราก็ตกใจมากเลย เฮ้ย ทำไมอะ เรา เราไปทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเขาทำอะไรผิด อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยบอกว่า "เห็นคุณน้าหน้าตาเคร่งเครียดตลอดเลย ถ้าหนูทำอะไรผิดก็ดุหนูได้นะคะ" <chuckles>
ใช่ค่ะน่ารักมากเลย
อาจารย์ คือมันเป็นผลจากการที่เราดูซีรีส์แล้วเราอินอะ แล้วหน้าตาเราคงแบบออกอารมณ์ อะไรอย่างเงี้ย
เราอินไปตามเรื่องถูกไหมคะ <chuckles>
ก็นึกแล้วก็ขำขำ ใช่ ๆ
ใช่ค่ะ
นึกไปแล้วก็ขำขำนะเนี่ย นึกถึงที่อาจารย์บอก เออ เด็กผู้หญิงเขาจะ เซนซิทิฟ เนาะ ค่ะ
ใช่ค่ะ คือเวลาบางทีน้ำเสียงของคุณแม่ คุณแม่บอกแค่ว่าหยุดไม่เอา
อะค่ะ
เด็กผู้หญิงก็ได้ดีเทคน้ำเสียงแล้วว่าคุณแม่เริ่มขุ่นๆแล้วก็จะหยุดทันที
อา
ในขณะที่เด็กผู้ชายบางทีหยุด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 เป็นสิบรอบแล้วถึงขั้นต้องล็อกตัวเอาไว้ก็ยังไม่รู้สึกรู้สาอะไรอะไรประมาณนี้
ค่ะ <laughs> ค่ะเออ
นะคะ
ใช่ ๆ ๆ โอ้ อันนี้พอ พอฟังอาจารย์บอกเนี่ย ทำให้เรารู้สึกเลยว่า เฮ้ย ฮอร์โมนน่ะ เขามีอิทธิพลกับเราตั้งแต่ก่อนเราจะออกมาลืมตาดูโลกใบนี้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นเรียกว่า เอ่อ ดิไซน์ อ ของขวัญจากพระเจ้าเนาะอาจารย์เนาะ ให้ผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนกัน
น่า น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งคะ <laughs> ค่ะ
<laughs> ของขวัญที่พระเจ้ามอบมาให้ ทีนี้ เอ่อ อาจารย์มีอะไรที่อยากจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับฮอร์โมนให้คุณผู้ฟังได้รู้จักเพิ่มเติมก่อนไหมคะ ก่อนที่จะไปประเด็นอื่น ๆ
เอ่อจริงๆเนี่ยเอ่อนอกจากตัวฮอร์โมนแล้วเนี่ยค่ะก็คือมันก็มันส่งผลต่อทางด้านอารมณ์แล้วก็พฤติกรรมของผู้หญิงกับผู้ชายเช่นกันนะคะก็คือทั้งในวัยเด็กแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงอ่าวัยรุ่นวัยเจริญพันธุ์นะคะซึ่งก็ทำให้มนุษย์เพศชายแล้วก็เพศหญิงเนี่ยมีมีพฤติกรรมบางอย่างที่แตกต่างกันซึ่งในสมัยโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าแบบถ้าในยุคหินเลยเนี่ยเขาเชื่อว่าผู้ชายเนี่ยจะส่วนใหญ่จะทำเกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวล่าสัตว์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะส่วนผู้หญิงเนี่ยก็มักจะต้องอยู่รวมกลุ่มกันช่วยกันดูลูกอะไรอย่างนี้นั้นเอ่อการที่ผู้หญิงสามารถสังเกตอารมณ์ของคนอื่นได้ดีได้ไวเนี่ยก็เหมือนเป็นเขาเรียกเป็น
ค่ะ
skill เพื่อการอยู่รอดแบบหนึ่งอะค่ะที่จะทำให้สามารถมีชีวิตรอดเอ่อในในการสังคมที่ต้องพึ่งพากันได้ส่วนผู้ชายเนี่ย
อืมค่ะ
อ่าการที่เขาเด่นในเรื่องกล้ามเนื้อความก้าวร้าวเขาก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จในแง่การที่ต้องออกไปล่า
ค่ะ
อ่าการที่ต้องเป็นผู้เลี้ยงดูอ่าปกป้องเผ่าพันธุ์ของครอบครัวอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ชายเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าฮอร์โมนมันก็จะมีผลกับโครงสร้างร่างกายเขาด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ความมีกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อที่แข็งแรงกว่าผู้หญิง ใช่ไหมคะ โครงสร้างกระดูกต่าง ๆ ที่มันจะต่างกัน เรียกว่ากระดูกคนละเบอร์กันใช่ไหมคะอาจารย์
<chuckles> ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ ก็มา มา มีผลมาจากฮอร์โมนด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้พอพูดถึงฮอร์โมนนะคะ ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงนะคะอาจารย์ เอ่อ ช่วงเวลาที่ฮอร์โมนเนี่ยจะมีอิทธิพลกับผู้หญิงมาก ๆ ก็คือช่วงของการมีประจำเดือนใช่ไหมคะ ซึ่งผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยมักจะถูกเรียกขานเลย เอ่อ ว่าเป็นมนุษย์เมน <chuckles> ในช่วงมีประจำเดือน
<laughs>
คือจะมี มี เอ่อ เรียกว่าบางคนเนี่ยเหมือนจะมีพฤติกรรมอะไรที่มันชัดเจนเลยว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่อารมณ์เธอแปรปรวนนะคะ จากการมีรอบเดือน อาจารย์อธิบายนิดนึงทำไม เอ่อ ประจำเดือน ช่วงมีประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ย ฮอร์โมนมันถึงมีอิทธิพลกับอารมณ์ความรู้สึก บางคนจะดราม่า อารมณ์แบบไม่แน่ไม่นอน บางทีหงุดหงิดง่ายมาก
ค่ะ คือตั้งต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะคะ พอหลังจากที่พอผู้หญิงเนี่ยเข้าเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์หรือวัยผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นก็คือรังไข่มันก็ทำงานสมบูรณ์แล้วเนาะ
ค่ะ
ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อสมองที่แบบชัดเจนเป็นรูปธรรมขึ้นน่ะนะคะ
ค่ะ
นี้นอกจากฮอร์โมนจากรังไข่แล้วเนี่ยตัวสมองเองเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกตัวรับอะค่ะ ตัวรับฮอร์โมนนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่สมอง คือตัวรับฮอร์โมนก็จะมีทั้งตัวรับฮอร์โมนเอสโตรเจน ตัวรับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ เขาจะเรียกถ้าเรียกภาษาอังกฤษจะเรียกว่า estrogen receptor กับ progesterone receptor ไอตัวรับพวกนี้มันจะกระจายอยู่ทั่วๆไป เอ่อทั่วๆสมองเลย แต่ก็จะไปกระจุกตัวหนาแน่นอยู่บางบริเวณนะคะ บางบริเวณที่ว่านี้ก็คือบริเวณที่ควบทำหน้าที่เกี่ยวกับด้านควบคุมอารมณ์นะคะ
ค่ะ
การคาดการณ์ การตัดสินใจ ความจำ แล้วก็พวกวงจร การนอน ความอยากอาหาร แล้วก็เรื่องการควบคุมอุณหภูมิร่างกาย ตรงนี้ก็จะมีตัวรับฮอร์โมนอยู่หนาแน่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คราวนี้ในเมื่อเมื่อผู้หญิงเริ่มมีรอบเดือนเนี่ย ในแต่ละรอบเดือนเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นวันต่อวันไม่เหมือนกันเลยค่ะ สักวันเดียว
วันต่อวันเลยเหรอคะ อาจารย์
ค่ะ โดยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงระดับที่มันต่างกันเล็กน้อยอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อะฮะ
สมมุติว่าถ้าให้นับวันที่เริ่มมี
ค่ะ
ประจำเดือนวัน เริ่มมีเลือดออกวันนี้เป็นวันที่วันแรกเนี่ยนับเป็นวันที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในในช่วงวันแรกๆที่ที่ที่มีเลือดออกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่รังไข่ค่อยๆผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เซลล์ไข่ในรังไข่เนี่ยก็จะค่อยๆโตขึ้นค่อยๆพัฒนาจนสมบูรณ์ จนมีการตกไข่ประมาณสัก day สิบสี่ ก็คือราวๆประมาณกลางรอบเดือนนะคะ คราวนี้พอหลังจากไข่มันสุกเต็มที่แล้วก็มีการตกไข่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เปลือกด้านนอกเซลล์ที่เป็นเปลือกด้านนอกที่มันเคยหุ้มเซลล์ไข่อยู่เนี่ย มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะกลายเป็นเยื่อเหลืองๆเนื้อเยื่อเหลืองๆก้อนๆนะคะ อันนี้เราจะเรียกมันว่า corpus luteum นะคะ โดยไอ้ตัว corpus luteum เนี่ย มันจะผลิตฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนออกมา ดังนั้นโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันจะมีเฉพาะครึ่งหลังของรอบเดือนเท่านั้นหลังไข่ตกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ออกมาเพื่อเลี้ยงหล่อเลี้ยงผนังมดลูกให้มันฟูๆนุ่มๆรับ รับตัวอ่อนหากมันมีการตั้งครรภ์นะคะ
ค่ะ
โดยในช่วงวันท้ายๆประมาณสัก day ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ของรอบเดือนเนี่ย corpus luteum มันจะเริ่มแก่แล้วค่ะ
ค่ะ
เริ่มฝ่อ เนาะทำงานเริ่ม
มค่ะ
เริ่ม เริ่มแย่ลงแล้ว
เริ่มน้อยแล้ว
นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ทำให้ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนที่สร้างจาก corpus luteum ก็จะเริ่ม drop drop ลงละนะคะ คราวนี้ใน
ค่ะ
ในผู้หญิงบางรายเนี่ยที่มีความไวต่อการลดระดับของฮอร์โมนพวกเนี้ย หรือว่าแค่แกว่งเพียงเล็กน้อยแล้วสมองเขาไวเนี่ย เขาก็จะมีอาการทางอารมณ์เกิดขึ้นมาได้
ค่ะ
อย่างที่บอกเป็นมนุษย์เมนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เป็นมนุษย์เมนค่ะ
แต่ว่าในบางราย ใช่ค่ะ แต่ในบางรายที่เขาไม่ได้มีความไว
ค่ะ
เขาก็จะไม่มีอาการอะไรค่ะ
ค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นเหมือนความแตกต่างเนาะ ซึ่งแต่ละคนน่ะก็จะไม่ได้เหมือนกัน มันไม่ได้มีแบบหลักสูตร อ รูปแบบตายตัวอะไรเลย ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ มันก็จะมีอาการเฉพาะคนที่ เอ่อ มีความไวจำเพาะเจาะจงอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ฟังฟังเราอยู่เนาะ แล้วเราก็ลองสังเกตตัวเองว่า เอ๊ะ ในช่วงที่ เอ่อ ฉันมีรอบเดือนเนี่ย ฉันเปลี่ยนแปลงแปรปรวนมากน้อยแค่ไหน อาจารย์มีคำแนะนำไหมคะ สำหรับคนที่แบบว่าช่วงที่มีรอบเดือนทีไรแล้วรู้สึกว่า โอ้โฮ แบบ <tsk> พานจะซึมเศร้าเลยอะ รู้สึกว่าชีวิตมัน มันไม่มีความสุข อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์มีคำแนะนำไหมคะ ให้แบบประคับประคองผ่านช่วงที่รู้สึกว่าอารมณ์แปรปรวนจังใน ในช่วงของการมีรอบเดือนอะค่ะ
ค่ะ คือจริงๆเนี่ย เอ่อ อารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย หลัง เอ่อ ช่วงก่อนรอบเดือนมาเนี่ย
ค่ะ
มันเจอได้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะ เจอได้ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลยนะคะ ในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ แต่ว่าถ้าเอาแบบถึงขั้นรบกวนต่อชีวิตประจำวันเลยเนี่ย ก็จะมีอยู่ทันไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณสัก สามถึงแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ประมาณเนี้ยค่ะนะคะ นี่มันก็คงต้องดูอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าอารมณ์มันเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย แล้วก็ไม่ได้รบกวนต่อการดำ อ่า ดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ย เราก็อาจจะใช้แค่การ อ่า เขาเรียก อ่า ปรับวิถีชีวิตเล็กๆน้อยอะค่ะ เช่น ออกกำลังกายให้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ อ่า รับประทานอาหารที่มีกรดอะมิโนแอซิดบางชนิดที่ให้ไปช่วยสารสร้างสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ให้มากขึ้นนะคะ กรดอะมิโนที่ว่านี่คือกรดอะมิโนทริปโตแฟนนะคะ ก็จะมีในพวกใน เอ่อ dairy product ก็คือพวกนม ผลิตภัณฑ์จากนม มีในไข่แดง มีในเนื้อ เนื้อสัตว์ที่เป็น red meat สีแดงๆอะนะคะ แล้วก็เอ่อ
ค่ะ
ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะแบบไก่งวงอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ
อื ม ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เลี่ยง เลี่ยงพวก เอ่อ สารอาหารที่จะทำให้อารมณ์แย่ลง เช่นพวกคาเฟอีน หรือพวก
ค่ะ
อาหารที่ เอ่อ ทำให้ตัวบวมๆนะคะ เช่นพวก เอ่อ อาหารเค็มๆ กรอบๆเนี่ยค่ะพวก
โซเดียมต่าง ๆ อะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ พวกมันฝรั่งทอด
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าอย่างที่อาจารย์ย้ำเนาะว่ามันน้อยมาก มีสัดส่วนของการเกิดผลกระทบนะคะ ที่ ที่ไม่ไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ แต่ว่าใน
ค่ะ
ค่ะ แต่ถ้าในกลุ่มที่แบบรบกวนมากๆเลยอะค่ะก็อาจจะจำเป็น
อะฮะ
อันนั้นจะเป็นต้องใช้ยา ก็ ก็น่าจะต้องมาพบ เอ่อ แพทย์นะคะ
ค่ะ แต่ก็เราพยายามมองในแง่ดีเนาะ เพราะว่าฮอร์โมนผู้หญิงเนี่ย ถึงแม้เขาจะทำให้เราอารมณ์แปรปรวนนะคะ มีผลข้างเคียงอะไรบ้าง แต่ว่าเขาก็เป็นตัวหลักที่ทำให้ผิวพรรณของผู้หญิงยังคงเต่งตึง ยืดหยุ่น ผิวพรรณดี ใช่ไหมคะอาจารย์
<laughs> ก็ค่ะฮอร์โมนเพศหญิงก็มีส่วนเกี่ยวกับเรื่องผิวของผู้หญิงที่ทำให้ผิวผู้หญิงมันโครงสร้างต่างจากผู้ชายเนาะ
อา
ค่ะ
ใช่นะคะ ก็ถือว่า เอาล่ะ เขาก็มีทั้งส่วนที่ทำให้เราอาจจะ เอ่อ เรียกว่ามีผลกระทบนะ แต่เขาก็มีส่วนที่ทำให้เราก็ยังมีเอกลักษณ์ของความเป็นผู้หญิงเนาะ ความสวยงาม แล้วก็ อ่า เรียกว่าอะไร จุดเด่นของแต่ละคนด้วย ใช่ไหมคะ ทีนี้อาจารย์คะ ในเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยค่ะ มันมากระทบกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกหลัก ๆ อะไรที่อาจารย์อยากจะฝากว่า เอ่อ มันน่าจะต้องเหมือนได้รับการดูแลมากขึ้น หรือว่าได้รับความสนใจมากขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยจากข้อมูลตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็พบว่า
ค่ะ
โรคทางอารมณ์ชนิดต่างๆอะไรไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าโรคดิสไทเมียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายเกือบสองเท่านะคะ
ค่ะ
แม้กระทั่งโรคอารมณ์สองขั้วหรือโรคไบโพล่าเนี่ย ถึงแม้โดยทั่วไปจะพบพอๆกันในเพศชายกับเพศหญิง แต่ว่าในเพศหญิงก็จะพบลักษณะโรคไบโพล่าที่เป็นขั้วซึมเศร้าเด่นกว่านะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้เรามาดูว่าปัจจัยอะไรในผู้หญิงเนี่ยที่มันมีที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเสี่ยงในด้านปัญหาทางอารมณ์มากกว่าผู้ชายอะค่ะ มันก็คงจะมีสาม
ค่ะ
สามปัจจัยหลักๆนะคะ นอกจากเรื่องฮอร์โมนก็คือว่าอันแรกก็คือความแตกต่างในระดับโครงสร้างแล้วก็การทำงานของสมองนะคะ อ่า ก็คือผู้หญิงกับผู้ชายก็มีความแตกต่างกันในระดับโครงสร้างของสมอง อย่างที่กล่าวไปตอนต้นเนาะว่ามีการกระจายตัวของตัวรับฮอร์โมนที่หนาแน่นในแต่ละส่วนของสมองไม่เท่ากันนะคะ โดยผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
ตัวรับฮอร์โมนก็ดันไปกระจายตัวอยู่หนาแน่นตรงส่วนที่ดันควบคุมอารมณ์ซะอีกนะคะ โดยเป็นส่วนที่เกี่ยวกับการสร้างสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์นะคะ
อืมค่ะ
ในส่วนที่สองก็คือรูปแบบการประมวลผลแล้วก็การตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นภายนอกนะคะ ก็คือโดยทั่วไปเนี่ยเวลามีสิ่งกระตุ้นเข้ามาหาเราเนี่ยนะคะ เพศหญิงเนี่ยมีแนวโน้มจะประมวลข้อมูลจากสิ่งกระตุ้นที่ได้รับเนี่ยโดยใช้สมองทั้งสองซีกค่ะ คือข้อมูลจะถูก process โดยการส่งไปส่งมาระหว่างสมองซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวานะคะ ทำให้การประมวลข้อมูลในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะประมวลรอบด้านกว่า
ค่ะ
แต่ว่าในความรอบด้านนี้มันก็ประมวลข้อมูลเนี่ยโดยอิงจากทั้งข้อเท็จจริง ผสมกับอารมณ์ ผสมกับสัญชาตญาณปนเข้าไปด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ในขณะที่เพศชายเนี่ยเขาจะประมวลผลโดยใช้สมองหลักๆเพียงแค่ข้างเดียวนะคะ
ค่ะ
ซีกเดียว
ค่ะ
เขาก็จะประมวลผลจากข้อเท็จจริงเป็นหลักนะคะ
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ส่วนปัจจัยที่สามเนี่ยก็คือว่าการตอบสนองทางสรีรวิทยา คือมนุษย์ไม่ว่าจะเพศไหนเนี่ยเวลาเผชิญกับความเครียดนะคะ
ค่ะ
มันจะมีการตอบสนองของระบบประสาทอัตโนมัติ เอ่อ ระบบประสาทไร้ท่อนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ย เอสโตรเจนเนี่ย มันก็จะไปยุ่งกับระบบการตอบสนองอันนี้ทำให้ระบบประสาทต่อมไร้ท่อเนี่ยมันเฉื่อย แล้วก็ดื้อต่อการตอบสนอง ก็ทำให้เพศหญิงเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาเกี่ยวกับอารมณ์ด้านอารมณ์เศร้ามากขึ้นนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ ตะกี้ฟังอาจารย์อธิบายมาเนาะ กำลังคิดถึงสถานการณ์อันหนึ่งที่ทำให้เห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่า ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย เรื่องของการตัดสินใจจาก อ่า อารมณ์กับเหตุผลเนี่ย อ๋อ มันต่างกันยังไง เช่น ถ้าผู้หญิงกับผู้ชายไปเลือกซื้อเสื้อผ้าค่ะอาจารย์ เราจะสังเกตเลยว่า
<laughs>
ถ้าเวลาผู้ชายเขาซื้อเสื้อผ้าเนี่ย เขาก็คือเขาเลือกแบบนี้ แล้วเขาก็ซื้อเลย ต้องการสีนี้ หยิบปุ๊บซื้อได้เลย เพราะว่ามันคือสีและแบบที่เขาต้องการแล้ว
ค่ะ <chuckles>
แต่ถ้าเป็นผู้หญิง เราจะต้องหยิบตัวที่ หนึ่ง มาวาง ตัวที่ สอง มาวางเทียบ แล้วก็เลือกว่า เอ๊ะ สี สีแบบไหนสวยกว่ากัน ใช่ไหมคะ เอ่อ แบบ แบบตัดเย็บแบบไหนดีกว่า เอามาทาบกับตัว สอง ตัวยังไม่พอ เดี๋ยวเอาตัวที่ สาม มาเทียบอีก อะไรอย่างเงี้ย เออ มันมีความต่างกันที่ชัดเจนมากเลยนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ เขา เขามีในบาง
ค่ะ
ในหนังสือบางเล่มเขาก็จะล้อเลียนนิดหนึ่งว่า สมมุติถ้าจะซื้อของขวัญให้ผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
คือผู้ชายเขาจะตรงไปตรงมามากกว่าในลักษณะที่เวลาจะซื้อ
ค่ะ
อ่า ของเนี่ย เขาจะ
ค่ะ
อ่า ศึกษาข้อมูลมาก่อน ฉะนั้นอะไรที่เป็นของที่เห็นชัดได้ง่ายว่ามีคุณค่า อ่ามี
ค่ะ
เขาเรียกมีตัวชี้วัดแน่นอน เช่น เอ่อ เช่นเป็นสมมุติเป็นนาฬิกา เป็นรถยนต์ รุ่นนี้มีสเปคยังไง เอ่อ เป็นรุ่นหายาก รุ่น limited อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นอันที่ค่อนข้างจะถูกใจของเขานะคะ
ค่ะ
แต่ผู้หญิงเนี่ยจะเป็น อ่า จะเป็นเพศที่สังเกตรายละเอียดได้ชัดไวแต่ว่าข้อมูลมัน
บางทีดูไปถึงตะเข็บ ตะเข็บเสื้อ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผู้ชายจะไม่ทำ
ค่ะข้อมูล
ค่ะ
ใช่ค่ะ ข้อมูลท่วมท้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ว่า โอ๊ย อันนี้มีลูกไม้
<chuckles>
อันนี้มีโบนั้น มีนู่นนี่นี่นี่ แต่สุดท้ายก็จะไปตัดสินใจโดยอิงตามความรู้สึกส่วนตัวว่า เออ ฉันชอบตัวนี้แหละ เพราะมันน่ารัก จบ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช
สุดท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
่ บางทีก็เอามาวางทาบ วางเทียบเนาะ หลาย ๆ ตัวเลย แล้วก็สุดท้ายก็จะไปเอาตัวแรกนั่นแหละ <chuckles>
<laughs> ก็เจอบ่อยๆค่ะ
อะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งซึ่งมันไม่ใช่แค่ว่า
ค่ะ
คือ คือเข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องว่าต้องการสิ่งของเนาะ แต่มันเป็นความสุขของการได้เปรียบเทียบสิ่งของด้วย ใช่ไหมคะ สำหรับผู้หญิงอะ มันจะมี มันจะมีแบบว่ารายละเอียดของ
ค่ะ
ของการคิดวิเคราะห์ที่แตกต่างจากผู้ชายเนาะ ซึ่งฮอร์โมนก็มีผลอย่างที่อาจารย์อธิบายให้ฟัง ทีนี้มันจะมีปัจจัยอะไรบ้างไหมคะอาจารย์ ที่จะทำให้ระดับฮอร์โมนของแต่ละคนน่ะ มันมีโอกาสที่จะผิดเพี้ยน แล้วมันนำไปสู่พฤติกรรมที่ผิดเพี้ยนตามไปด้วยอะค่ะ
คือจริงๆเนี่ยเอ่อมันก็เคยมีการแบบ เอ่อการศึกษาที่พยายามจะเจาะระดับฮอร์โมนดูอย่างตรงไปตรงมานะคะระหว่างอย่างเช่น
ค่ะ
เอาคนที่มีปัญหาแบบมันมนุษย์เมนที่มีอาการก่อนมีรอบเดือนกับบางคนที่ไม่มีอาการอะไรมาเจาะมาดู
ค่ะ
ระดับ ก็พบว่าจริงๆมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะเอ่อเขาก็เลยเชื่อว่าตัวตัวระดับเองอาจจะไม่ได้บอกอะไรโดยตรงแต่ว่าขึ้นกับความไวของแต่ละคนความไวของตัวรับกับความไวของเซลล์สมองของคนคนนั้นมากกว่านะคะ
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวบอกว่าอย่างเช่นสมมุติถ้าคนคนนึงถ้าผู้หญิงคนนึงเนี่ยมีอาการอ่าอารมณ์เปลี่ยนแปลงในช่วงก่อนมีรอบเดือน
ค่ะ
ก็เป็นตัวบอกเขาว่าเออผู้หญิงคนนี้นะมีความไวต่อระดับของฮอร์โมนที่แกว่งหรือขยับขึ้นลงนะผู้หญิงคนนี้ถ้าเราติดตามไปในอนาคตช่วงที่มีฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงในชีวิตช่วงอื่นๆเช่นตั้งครรภ์หลังคลอดหรือว่า ช่วงที่เขาใช้ ยาฮอร์โมนคุมกำเนิดหรืออีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่เขากำลังจะ เข้าสู่วัยหมดประจำเดือนเนี่ย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ไฮไลท์ในชีวิตที่เขาอาจจะมีปัญหาทางอารมณ์
ค่ะ
มีโอกาสสูงที่จะเกิดแบบนั้นได้อีกอะค่ะ
ค่ะ แล้วมีกิจกรรมหรือ เอ่อ วิธีการอะไรไหมคะอาจารย์ ที่จะทำให้เราสามารถรักษาระดับฮอร์โมนของเราให้มันปกติได้ในตลอดช่วงการใช้ชีวิตของเราอะค่ะ
คือจริงๆเนี่ย ฮอร์โมนระดับฮอร์โมนของมนุษย์เนี่ยมันไปตามธรรมชาติอยู่นะคะสุดท้าย
ค่ะ
มนุษย์เราเนี่ยก็ต้องมีการสิ้นสุดของวัยเจริญพันธุ์ซึ่งมันคงไม่มีใครไปไปรั้งมันไว้ได้นะคะเพียงแต่ว่าเราแค่จะประคับประคองว่า
ค่ะ
เราค่อยๆสิ้นสุดวัยเจริญพันธุ์โดยเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนโดยที่ ไม่ได้มีอาการทางอารมณ์หรือความ suffer ทั้งทางด้านอารมณ์แล้วก็ร่างกายนักเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ เรื่องของฮอร์โมนเนี่ยก็คงจะมีรายละเอียดอีกเยอะใช่ไหมคะ ถ้าจะว่ากันไปเนี่ย เพราะว่ามันก็
ใช่ค่ะ
ก็คงจะมี ก็คงจะมีผล มีอิทธิพล แล้วก็ทำให้มีพฤติกรรมอื่น ๆ ที่ตามมาด้วย ใน อี พี นี้เนี่ยอาจารย์อยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายไว้ก่อนไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมน
ค่ะก็ สิ่งที่อยากจะฝากทิ้งไว้ก็คือจริงๆเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายเนาะก็มีทั้งข้อเด่นแล้วก็ข้อด้อยต่างกันนะคะ
ค่ะ
คือไม่มีไม่ไม่มีฝ่ายไหนที่ดีกว่าฝ่ายไหนหรอกเนาะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้ามองในแง่ฝ่ายหญิงนะคะแม้ผู้หญิงก็จะมีฮอร์โมนมารบกวนบ้าง วงเล็บตลอดเกือบเกือบตลอดชีวิตเนาะนะคะแต่ฮอร์โมนแต่ฮอร์โมนตัวฮอร์โมนเองเนี่ยก็ทำให้สมองของผู้หญิงเนี่ยก็สามารถมองอะไรได้รอบด้านแล้วก็สามารถเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ดีอะค่ะก็อยากให้
ค่ะ
ฝากไว้ให้ใช้ อ่า ข้อได้เปรียบตรงเนี้ยมาในแก้ปัญหาเรื่องต่างๆในชีวิตอะค่ะ เวลามีเรื่องอะไรเข้ามากระทบก็ให้มองให้รอบด้าน
ค่ะ
ให้เข้าใจมุมมองของคนอื่นนะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้กลมกลืน แล้วก็แก้ปัญหาได้ทีละเปราะ แล้วก็เกิดโอกาสที่จะเกิดปัญหาทางอารมณ์ก็น้อยลง แล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ส่วน เอ่อ ที่มาของฮอร์โมนนะคะ เอ่อ วันสังเกตว่าเดี๋ยวเนี้ยก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์อะไรที่ขายออนไลน์เยอะเลยเนาะ แล้วบางผลิตภัณฑ์ก็จะเหม็น มีข้อมูลว่ามีการ เอ่อ ไปช่วยเรื่องฮอร์โมนนะคะ ให้กับผู้หญิง ผู้ชายในวัยที่ฮอร์โมนอาจจะพร่องไป ตกไปเนี่ย อาจารย์มีคำแนะนำไหมคะ ก่อนที่จะไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้ เพื่อที่จะมารักษาระดับฮอร์โมนของตัวเองอะค่ะ
ค่ะ ก็อย่าง อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ฮอร์โมน ฮอร์โมนเพศของมนุษย์อะค่ะ มันก็จะค่อยๆ
ค่ะ
เอ่อ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีลดลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหมดวัยเจริญพันธุ์ไปอะนะคะ ถามว่าใบบางคนก็ เอ่อ หมดไปโดยที่มันไม่ได้เกิดปัญหาอะไร ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะรักษาภาวะพวกนี้เราคงไม่ได้เน้นไปที่การที่ต้องเอาฮอร์โมนไป ไปให้เพื่อให้มันคงสภาพช่วงที่เป็นเจริญพันธุ์ตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
การรัก- การรักษาเราคงเน้นไปที่แก้สาเหตุอะค่ะ ก็คือว่าในเมื่อ
ค่ะ
อ่า สาเหตุของปัญหาเนี่ยมันเกิดจากตัวรับฮอร์โมนที่มันกระจายอยู่ทั่วนะคะ ก็เราก็ทำพอมันมีฮอร์โมนที่แกว่ง อ่า ระดับผิดปกติเนี่ยทำให้เซลล์สมองส่วนนั้นมันทำงานบกพร่องลงไป เช่นมันสร้างสารสื่อประสาทที่เกี่ยวกับอารมณ์ได้ผิดเพี้ยนไป การรักษาเราก็จะมุ่งเน้นไปที่การจัดการกับเซลล์สมองบริเวณนั้นให้มันกลับมาทำงานสู่ปกติอะค่ะ โดยใช้ยาทางจิตเวชที่เกี่ยวข้องมากกว่า ส่วนยาฮอร์โมนเพศหญิงอะค่ะ
ค่ะ
อ่า ไม่ว่าจะเป็นยาที่ที่จะ อ่า prescribe เป็นยาฮอร์โมนโดยตรง หรือว่ายาอาหารเสริมต่างๆอะค่ะ น่าจะสงวนไว้เฉพาะกรณีที่มีข้อบ่งชี้ทางร่างกายชัดเจนนะคะ แล้วก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลร่วมของสูตินรีแพทย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ก่อนจะไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ใด ๆ ก็ตามนะคะคุณหมอคะ นะคะ ก็จะได้ไม่ต้องเสียสตางค์ไป แล้วก็ อา บางทีอาจจะช่วยได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้นะคะ ก็ขอให้อยู่ภายใต้การแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะดีกว่านะคะ
<chuckles>
ก็วันนี้ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ ข้อมูลแล้วก็ความรู้ที่ทำให้เรารู้จักกับฮอร์โมนนะคะ อยู่ในร่างกายของเรามาก่อนที่เราจะออกมาอยู่บนโลกใบนี้เสียอีกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้รู้จักเขามากขึ้นนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากศาสตราจารย์แพทย์หญิงชุติมา หรุ่มเรืองวงศ์ค่ะ อาจารย์จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
คุณผู้ฟังก็สามารถติดตามพอดแคสต์สมองใสใจสบายได้นะคะ ทาง Spotify Apple Podcast และ Castbox วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สมองใสใจสบายพอดแคสต์ ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจ โดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี สี่สิบห้า พลัส ค่ะ